เผยความในใจภริตาชิกิต้า หลังเพลง sheesh ยอดวิวพุ่ง babymonster Full Team กลับมาแบบ full team ครบ 7 คนแล้วสำหรับวง babymonster จากค่าย YG Entertainment กับเพลงล่าสุด sheesh กวาด 1 ล้านวิวภายใน 25 นาทีภริตาและชิกิต้าขอบคุณแฟนคลับไทยสนับสนุน กระแสแรงดีไม่มีตกสำหรับวง babymonster วงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่แห่งค่ายใหญ่เกาหลีอย่าง YG Entertainment ที่มีสมาชิกคนไทยอยู่ในวงถึง 2 คน คือภริตาและชิกิต้า ล่าสุดได้ปล่อยเพลง sheesh ลงในช่อง YouTube แล้ว โดยสามารถกวาดยอดวิวได้กว่า 19 ล้านวิว ตั้งแต่เวลา 17:15 นาทีเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาแบบ full team ครบ 7 คน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปล่อยเพลงเดบิวต์อย่าง Batter Up โดยขาดสมาชิกสาวอย่างอาฮยอนที่มีปัญหาด้านสุขภาพทำให้ต้องถอนตัวออกไปสำหรับเพลง sheesh ถูกปล่อยลงช่อง YouTube babymonster เมื่อช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา ตามเวลาของเกาหลีใต้ หรือช่วงเวลา 4 ทุ่มตามเวลาในประเทศไทย ซึ่งหลังจากที่ปล่อยเพลงได้เพียง 25 นาที ก็สามารถกวาดยอดวิวได้กว่า 1 ล้านวิว และในตอนนี้หลังปล่อยเพลง 19 ชั่วโมง เพลง sheesh สามารถกวาดยอดวิวได้ท่วมท้นถึง 19 ล้านวิว เมื่อเวลา 17:15 นาทีวันที่ 1 เมษายน ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของวง babymonster ที่มีสมาชิกในวงทั้งหมด 7 คน ซึ่งได้แก่ รุกะ ภริตา อาสะ อาฮยอน รามิ หรือฮารัม โรรา และชิกิต้า โดยทั้ง 7 สาวได้ให้สัมภาษณ์ต่างๆ เกี่ยวกับเพลง sheesh ไว้ในไลฟ์เคาน์ดาวน์ก่อนปล่อย MV ที่ชื่อว่า Baby Monster Debut Countdown Special ซึ่งทางด้านของสองสาวไทยกุกไลได้พูดถึงแฟนๆชาวไทยไว้ดังนี้ โดยทางด้านของภริตาได้บอกว่าก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอด ก็รู้ว่าแฟนคลับที่ไทยเยอะมากจริงๆ ถ้ามีโอกาสได้ไปเมืองไทย หวังว่าจะได้เจอกันนะคะ แล้วก็เพลง sheesh ของพวกเราไปฟังกันเยอะๆนะคะ ส่วนทางด้านของชิกิต้าได้บอกว่าขอบคุณพี่ๆ แฟนๆ ทุกคนนะคะ ที่คอย support พวกเรามาโดยตลอด อยากจะให้พี่ๆ ทุกคนอยู่กับพวกเราไปนานๆ ไม่ว่าจะกี่ปีก็อยู่กับพวกเราไปด้วยกันนะคะ รักนะคะ โดยสำหรับเด็กไทย2คนอย่างภริตาและชิกิต้าได้เดินทางข้ามประเทศมาเพื่อสานฝันให้ตัวเองให้เป็นจริง ซึ่งทั้งคู่ต่างก็มีความมุ่งมั่นและความตั้งใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีเป้าหมายอยากเป็นศิลปินที่ได้สร้างผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้ชม เหมือนดังที่รุ่นพี่คนไทยแทกุกลายที่เคยสร้างชื่อไว้ก่อนหน้านี้ โดยแพรภริตาชายคง หรือว่าภริตาเกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม ปี 2548 และได้เข้าเป็นเด็กฝึกที่ YG Entertainment เมื่อช่วงปลายปี 2563 เป็นเวลา 2 ปีกว่าที่ตั้งใจ ทุ่มเทฝึกฝน จนก้าวไปถึงฝันขั้นแรก สาวคนนี้เต็มไปด้วยความสามารถ ร้องเต้น และด้านแฟชั่น เคยชนะการประกวด Street Dance Junior จาก IDO World Dance Cup ที่เกาหลี รวมถึงเคยคว้ารางวัลชนะเดินแบบแฟชั่นโชว์ระดับอินเตอร์อีกด้วย ส่วนทางด้านสาวแคนนี่ ริรชา พรเดชาพิพัฒน์หรือ stage name ชิกิต้า เกิดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2552 เป็นน้องสาวของคอปเปอร์เดชาวัฒน์ผู้เข้าประกวดเวที The Star Idol และปัจจุบันได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวงบอยแบนด์ BUS หรือ Because of You I Shine ซึ่งแคนนี่ถือว่าเป็นสาวน้อยที่มีทักษะทั้งร้องเต้นมาตั้งแต่เด็ก และเธอได้เข้าร่วมการเป็นเด็กฝึกของ YG Entertainment ตั้งแต่ช่วงกลางปี 2564 ก่อนจะได้ก้าวเข้าสู่การเป็นสมาชิกวง Baby Monster สำเร็จในเวลาต่อมา และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ